ทึ่งพบคุณลุงจิตอาสาวัย 64 ชาวสงขลาเสียสละความสุขส่วนตัวกวาดถนนปลูกต้นไม้ทุกวันมานานกว่า 20 ปีโดยไม่ต้องการค่าตอบแทนเผยแค่อยากทำดีถวายในหลวงจนลมหายใจสุดท้าย สัตวแพทย์สุดยื้อชีวิตลูกช้างรุ่งอรุณหลังมีอาการท้องอืดรุนแรงลำไส้อักเสบหัวใจหยุดเต้นขณะที่ทีมแพทย์ผ่าตัดพิสูจน์ซากศพหาสาเหตุ เจ้าลายแมวแสนรู้เมืองระนองมีพฤติกรรมเป็นหมอนวดประจำหมู่บ้านย่ำเท้านวดเจ้าของให้คลายเมื่อยหลังจากการทำงานวันละหลายรอบทำเพื่อนบ้านติดใจต่อคิวกันเป็นจำนวนมาก
เอาเรื่องที่ ดีๆเป็นประโยชน์สักเรื่องหนึ่งนะฮะ
ครับ
วันนี้ทางอธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกคุณหมอสมชัย นิจพานิชเนี่ยนะฮะบอกว่า องค์การอนามัยโลกและสมาคมต่อต้านมะเร็งสากลนะครับซึ่งเขากำหนดให้วันที่ 4 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันมะเร็งโลก
ครับ
นะฮะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับ ร่วมกับ 11 ภาคี ได้มีการศึกษาวิจัยเห็ดหลินจือและสปอร์เห็ดหลินจือในประเทศไทยนะฮะที่มีการต่อต้านมะเร็งผลการศึกษาพบว่าเห็ดหลินจือมีสารสำคัญเป็นสารกลุ่มโพลีแซคคารายนะครับก็จะมีฤทธิ์เสริมภูมิคุ้มกัน ช่วยให้จิตสงบเป็นยาระบายอ่อนๆและสารกลุ่ม ไทรเทอร์ปีนเป็นสารที่มีฤทธิ์ยับยั้งเซลล์มะเร็ง ซึ่งก็จะพบมากในสปอร์และสปอร์ที่กระเทาะผนังหุ้มที่มีสารสำคัญและฤทธิ์ทางยาดีกว่าสปอร์ที่ไม่กระเทาะผนังหุ้มหลายเท่านะฮะแล้วก็ยังพบด้วยนะครับว่าสารสกัดดอกเห็ด และสปอร์เนี่ยนะฮะมีฤทธิ์กระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดีไม่เป็นพิษต่อเซลล์ปกติที่ไม่ใช่มะเร็งนะฮะ
ครับ
ความรวมง่ายๆก็คือว่าเห็ดหลินจือเนี่ยมันมีสารต่อต้านมะเร็ง
อืม
นะครับ ซึ่งทางคุณหมอเขาบอกนะครับว่าการใช้เห็ดหลินจือสำหรับผู้ป่วยมะเร็งในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็จะเน้นการส่งเสริมสุขภาพเป็นหลักนะครับอย่างเช่นการใช้เห็ดหลินจือต้มน้ำดื่มนะฮะเอามาต้มแล้วก็ดื่มแทนน้ำก็สามารถทำได้เองนะครับก็โดยการใช้เห็ดหลินจือฝานบางๆประมาณสัก 2-3 ชิ้นต้มในน้ำเดือด 10-15 นาที
ครับ
แล้วก็ใช้ดื่มแทนน้ำได้ตลอดเวลาอาจจะมีรสขมบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ก็จะช่วยให้สดชื่นสร้างภูมิต้านทานแล้วก็ไม่เกิดอันตรายต่อสุขภาพนะครับ
ครับ อืม
นี่เห็ดหลินจือทุกวันนี้นะมีเยอะมีหลายรูปแบบนะฮะ
ใช่ ครับ
โดยเฉพาะ พวกที่เป็นอาหารเสริมนะฮะ
เออ
ฉะนั้นวิธีการเลือกซื้อนะฮะคุณหมอเขาก็บอกว่า เลือกซื้อเนี่ยดูจากแหล่งผลิตและการแปรรูปที่มันได้มาตรฐานแล้วก็รวมถึงกล่องใส่หรือว่าบรรจุภัณฑ์ที่กันความชื้นได้ดีด้วยนะฮะที่สำคัญควรจะผ่านการรับรองและขึ้นทะเบียนจากอย.ด้วย
ครับ
นี่เดี๋ยวนี้มีเยอะเห็ดหลินจือนะฮะ
เดี๋ยวนี้มีเอาแบบที่เขาอบแห้งมานะที่แล้วฝานมาเรียบร้อยอ่ะอันนั้นก็เอาไปต้มน้ำกินได้เลย
ผมเคยเห็นแต่เป็นแคปซูล
อ๋อเป็นแคปซูลใช่ไหม
อันนั้นง่ายกว่าอีก
ครับอันนั้นก็กินไปเลยใช่ไหม
กินก็กินเลย
แล้วมันสรรพคุณมันได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้แต่ถ้าให้ต้มใครจะไปต้มอ่ะ
ใช่มันก็ไม่สะดวก
ใช่ไหม มันก็ไม่สะดวก แต่เม็ดเต็มหน่วยไม่รู้แต่ดีกว่าไม่ได้กิน
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ถูกต้อง
ครับ
ใช่
พูดถึงเรื่องของเห็ดหลินจือเนี่ยมันมีคำเตือนเกี่ยวกับเรื่องน้ำอัดลมหน่อยนะฮะสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติที่เขามีรายงาน Food Navigator โดยอ้างจากนักวิจัยนะฮะของศูนย์วิจัยด้านทันตกรรมของประชากรที่มหาวิทยาลัยออสเตรเลียเนี่ยนะครับระบุถึงพิษภัยของน้ำอัดลมนะครับว่าเด็กที่บริโภคน้ำอัดลมมากกว่า3กระป๋องต่อวันมีโอกาสเกิดฟันผุมากกว่ากลุ่มที่ไม่ดื่มเลยเนี่ยถึง 46% เนื่องจากว่าคนที่ดื่มน้ำอัดลมเนี่ยสามารถที่จะกัดกร่อนฟันได้เพราะมีความเป็นกรดสูงและมีน้ำตาลนะครับที่เป็นตัวการหลักทำให้เกิดฟันผุนี่นะฮะ ล่าสุดนี่นะฮะ จะมีการ เตรียมปรับปรุงคู่มือแนะนำในการบริโภคโดยการเพิ่มข้อความแนะนำในผลิตภัณฑ์น้ำอัดลมว่า ควรจะลดปริมาณการบริโภคอาหารและเครื่องดื่มที่มีการเติมน้ำตาลคือพูดง่ายๆคือไม่แน่เนี่ยอนาคตข้างหน้าเนี่ยน้ำอัดลมเนี่ยอาจจะมีคำเตือน
อืม
เป็นฉลากขึ้นมา
อืม
คล้ายๆกับบุหรี่
อืม
อย่างบุหรี่มันมีคำเตือนหลายหลายคำเตือนใช่ไหม
แล้วเนี่ยจะเตือนว่า
อาจจะเตือนว่าการดื่มน้ำอัดลมเนี่ยเป็นสาเหตุทำให้เกิดฟันผุ
เออ
แล้วก็อาจจะมีแบบ เป็นภาพฟันผุอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
แกเรียกร้องใช่ไหม
ใช่
เรียกร้องให้มีคำเตือน
ครับ
บนฉลากน้ำอัดลม
อืม
นะอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่าคือเด็กเนี่ยนะฮะดื่มน้ำอัดลมเนี่ยฟันผุอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ
อืม
รวดเร็วมากพอๆกันกับอ้วนเลย
เหรอ
น่ากลัวมากนะฮะเพราะว่าน้ำตาลในน้ำอัดลมเนี่ยคือเด็กแทบจะร้อยทั้งร้อยอ่ะดื่มน้ำอัดลมแล้วไม่ค่อยบ้วนปาก
อื
นะฮะ
ม
คราบความหวานมันก็ติดอยู่ที่ฟันนะฮะแล้วมันติดอยู่แบบทั่วทั้งปากอ่ะ
อืมอืม
โอ้โหผุเนี่ยมันผุพร้อมกันเร็วเลยนะฮะ
อืม
อืม
น้ำอัดลมเนี่ยทำให้ฟันผุเร็วมาก
ครับ
ฉะนั้นก็ต้องถ้าเกิดจะดื่มยังไงเนี่ยต้องกำชับให้เด็กเนี่ยเสร็จแล้วต้องรีบบ้วนปาก
อืม
รีบบ้วนปาก 3-4 ครั้งเลยนะฮะ และเห็นด้วยฮะให้มีคำเตือนนะครับ
เพราะในน้ำอัดลมเนี่ยน้ำตาลเยอะมาก
โอ้โห
นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องให้เด็กกินของหวาน
ครับ
อืม
เพราะว่าอย่างคุณหมอเนี่ยเขาบอกอาหารทุกวันนี้ที่เรากินอยู่เนี่ยมันมีส่วนผสมของน้ำตาลอยู่แล้ว
อืม
อืม
นะจะอาหารตามสั่งหรือของที่เราดื่มกินในชีวิตประจำวันฉะนั้นน้ำตาลต่อวันเนี่ยมันเพียงพออยู่แล้ว
อืม
นะแล้วอย่างคุณหมอฟันเขาก็แนะนำนะครับว่าบางคนเนี่ยลูกยังเล็กๆอยู่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องรู้จักให้ลูกช่วยตัวเองให้เด็กเขาแปรงฟันเองแต่จริงๆผิด
อืม อืม อืม
เราต้องช่วยเขาแปรงจนกว่าถึงอายุโตจนเรามั่นใจว่าเขาแปรงเองได้แล้ว
ครับ
เพราะบางคนบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรให้ลูกเขาแปรงเองเขาได้ฝึกช่วยตัวเองแต่มันไม่ใช่ไง
อืม
แล้วเด็กที่แปรงฟันไม่สะอาดเนี่ยโอ้โหฟันผุ
อืม
ง่ายเลย
ครับแล้ววิธีการดื่มน้ำอัดลมแบบในรูปเนี่ยอันนี้เนี่ย มันผิดนะ จริงๆดื่มแบบนี้เนี่ยโอกาสฟันผุเนี่ยเยอะมากเขาแนะนำบอกให้ใช้หลอด
นี่อ่ะ
ไม่ใช่หรอก
ดูด
อ๋อเหรอ
ส่งเข้าไปในคอเลย
เออ ไม่ต้องผ่านฟันไง
อืม
มันลำบากมากเลยนะ
ก็สืบเนื่องจากกรณีรายการ Saturday Night Live ของสหรัฐนะครับที่นำเสนอตอนหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็ปรากฏว่าปรากฏอยู่ในเว็บไซต์
ครับ
YouTube นะครับ ความยาวประมาณนาทีครึ่งซึ่งเป็นรายการตลกขบขันนะครับได้ มีปรากฏภาพและข้อความใน YouTube นั้นประมาณว่าสอนให้คนฝรั่งเนี่ยพูดภาษาไทยเวลาจะไปซื้อบริการทางเพศแล้วก็นำเสนอแบบตลกขบขัน
อืม ครับ
ว่าถ้าเกิดคุณมาเมืองไทยแล้วคุณจะไป ซื้อประเวณีเนี่ยคุณต้องพูดยังไง
เออ
เขาสอนเลยปรากฏว่าเรื่องนี้รัฐมนตรีวัฒนธรรมคุณสนธยาคุณปลื้มก็ยั่วตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้วนะครับว่ามันมีเนื้อหาส่อเสียดล้อเลียนประเทศไทยเชิงตลกและเต็มไปด้วยการขายบริการทางเพศสอนพูดภาษาไทยให้ซื้อบริการทางเพศนะครับก็กำชับให้ทางสำนักงานเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมนะครับได้ทำหนังสือ ชี้แจงไปแล้วก็ประท้วงไปแล้วก็เรียกร้องไป
ครับ
ให้ทางสถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทยเนี่ยได้ช่วยประสานให้รายการนี้ได้ ถอดนะครับตอนที่ปรากฏอยู่ใน YouTube ออกซะนะครับปรากฏว่าศาสตราจารย์ดร.อภินันท์โปษยานนท์รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมบอกว่าจากการตรวจสอบคลิปวิดีโอใน YouTube ล่าสุดในวันนี้นะครับ
อืม
มีการลบคลิปนั้นออกไปแล้วฮะ
โอ้
อืม
พอค้นหาโดยลิงก์ชื่อหัวเรื่องเดิมปรากฏว่า
ครับ
ไม่มีข้อมูลของคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับหัวเรื่องคือ Rosetta Stone ไทยนะฮะ
อืม
ก็ปรากฏว่าไม่เจอแล้วมันเป็นจอดำนะครับ
ครับ
ก็ ต้องติดตามต่อไปนะครับแล้วก็ทราบว่ารายการนี้ยังมีการทำคลิปล้อเลียนประเทศต่างๆไม่ใช่แต่เฉพาะประเทศไทยนะฮะคือล้อเลียนเรื่องของการเหยียดสีผิวประชดประชันการค้าประเวณีในหลายประเทศเลยนะครับแต่ของไทยเนี่ยออกมาเป็นมุกแบบนั้นมุกแบบ
ครับ อืม
อืม
ถ้าเกิดคุณจะไปซื้อ บริการทางเพศเนี่ยคุณต้องพูดภาษาไทยแบบไหนยังไง
เออ
อืม แทนที่เขาจะสอนคำอื่นประโยคอื่น
ใช่
ใช่ไหมมาสอนคำนี้
แต่ถือว่าถอดเร็วเหมือนกันนะคลิปใน
เร็วนะ
YouTube เนี่ยเพราะว่ามีบางคลิปเนี่ยที่คนอยากให้ถอดเนี่ยอย่างพวกคลิปหมิ่นสถาบันเนี่ย
ใช่ฮะ
อืม
ก็ไม่รู้ทำไมอยู่เป็นปีเป็นชาติแล้วยังไม่เห็นถอดไปเลย
เยอะมากๆ
เอาละมีเรื่องที่จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหนังสือพิมพ์ก่อนหน้านี้หลายคนกำลังจะคิดว่า เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าไปนะฮะทุกวันนี้เรามีทั้ง Facebook มีทั้ง Twitter นะฮะ
แท็บเล็ตนะ
แท็บเล็ตเยอะแยะไปหมดหนังสือพิมพ์เนี่ยต่อไปแทบจะไม่มีความสำคัญแล้ว
ใช่ฮะ ครับ
แต่ต่อไปนี้จะไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะครับเพราะว่า ด้วยแอปพลิเคชัน Nation News นะครับซึ่งมีฟีเจอร์ iSnap ของ Nation อยู่ในนั้นด้วยนะครับท่านผู้อ่านก็สามารถที่จะเข้าถึงภาพเคลื่อนไหวที่อยู่ในข่าวนั้นง่ายๆก็คือว่า ท่านต้องไปโหลดแอปพลิเคชัน Nation News มาก่อนนะฮะพอโหลด Nation News เข้ามาแล้วปุ๊บก็กดไปที่แอปพลิเคชันนั้นมันก็จะขึ้นฟีเจอร์ของ iSnap ขึ้นมานะฮะเสร็จแล้วก็ไปดูในหนังสือพิมพ์จะคมชัดลึกก็ได้
ครับ
The Nation ก็ได้กรุงเทพธุรกิจก็ได้ในข่าวบางข่าวนะฮะข่าวอาชญากรรมข่าวบันเทิงข่าวกีฬาข่าวศิลปวัฒนธรรมเนี่ยถ้ามีโลโก้ของ iSnap อยู่
ครับ
เราก็เอาพอเราเข้าไปที่ iSnap แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าจอคล้ายๆถ่ายรูปใช่ไหมแล้วก็เอาไปจ่อไว้ที่ภาพข่าวนั้นให้มันติดมาประมาณสัก 50% ของภาพข่าวนั้น
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ พอภาพนั้นเข้ามาถึงในแท็บเล็ตหรือโทรศัพท์มือถือแล้วเนี่ยมันก็จะลิงก์ไปสู่ภาพเคลื่อนไหว
อืม
นี่แบบนี้
เนี่ยอันนี้ดูข่าวทหารผ่านศึกแบบเคลื่อนไหวใช่ไหม
ใช่เห็นไหมฮะ
นี่ฮะ
เมื่อกี้เขาก็เอา iPad นี่ไปจ่อไว้ที่ iSnap นะฮะ
อืม คือ
นี่เนี่ยเห็นไหมเริ่มต้น
ครับ
ก็เข้าไปที่ Nation News ก่อน แล้วก็ไปที่ iSnap นะฮะแล้วก็เอาไปจ่อไว้ที่ข่าวเห็นไหมฮะที่จะมีสัญลักษณ์แดงๆข้างบนอ่ะ
ใช่
นี่เขาจ่อไว้ เสร็จปึ้งก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้
เราไปกดตรงกลาง
กดตรงกลาง ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมให้กดอะที่เราคุ้นๆกันนะฮะแล้วเราก็จะมีภาพออกมาสมมุติอย่างเช่นอันนี้เมื่อกี้ข่าวฐานผ่านศึกก็จะเป็นภาพนิ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ ใช่
ข่าวกีฬาบางประเภทเราก็จะมีภาพให้ดูด้วยนะภาพการยิง
เหมาะมากสำหรับข่าวกีฬาเนี่ยเหมาะเลย
อืม
จะเป็นภาพยิงประตูอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่
อืม
ข่าวกีฬาพวก งานแสดงคอนเสิร์ตเนี่ยใช่ไหม
แม้แต่กระทั่งโฆษณาด้วยนะฮะ
โฆษณาด้วย
โฆษณารถอย่างเชฟโรเลตเนี่ย
ครับ
ถ้าเชฟโรเลตอยู่ในหนังสือพิมพ์คมชัดลึกเนี่ยก็ไปจ่อไว้นะฮะ
ครับ
เราก็จะเห็นโฆษณาของเชฟโรเลตแบบเคลื่อนไหว นะฮะ
นี่ ฉะนั้นหนังสือพิมพ์ก็จะเป็นหนังสือพิมพ์ที่มีภาพเคลื่อนไหว
ใช่
โอ้โห
แล้วก็ยังสามารถแชร์ลิงก์ภาพนั้นไปที่Facebook Twitter ได้ด้วย
ครับ
นะครับนี่แหละฮะก็เป็น นวัตกรรมใหม่ที่ชุบชีวิตให้หนังสือพิมพ์นั้นมีชีวิตชีวาด้วย iSnap
ครับ
นะฮะ
ใช่ครับ
เห็นเขาบอกว่าอย่างต่างประเทศนี่เคยเอามาใช้นะอย่างมาเลเซียฟิลิปปินส์อินโดเนี่ยนะปรากฏว่าตัวเลขที่ผู้ชมผ่าน
ใช่ครับ
iSnap เนี่ยใน3ประเทศเนี่ยมีมากกว่า1ล้านคนแล้วนะแล้วเครือเนชั่นเนี่ยเป็นรายแรกในไทย
ครับ
ที่เอาเทคโนโลยีนี้มาใช้
ใช่ฮะ
นะฮะ
ทันสมัยจนถึงขั้นหนังสือพิมพ์ Straits Times เนี่ยต้องเสนอข่าวนี้นะฮะ
ใช่
โอ้
ว่าหนังสือพิมพ์ของเครือ The Nation เปิดตัว iSnap นี่สัญลักษณ์เป็นแบบนี้
ครับ
Straits Times ของสิงคโปร์นะฮะ
ครับ
ครับ
เอาละฮะ
สั้นๆนิดนึงสำหรับคนที่ใช้รถนะครับพรุ่งนี้ราคาน้ำมันจะมีการปรับขึ้นอีก60สตางค์ต่อลิตรนะครับเฉพาะในกลุ่มเบนซินนะแล้วก็โซฮอลยกเว้นดีเซลเนี่ยยังคงเดิมนะครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยให้รีบไปเติมซะเพราะว่าพรุ่งนี้ตี 5เนี่ยราคาน้ำมันจะเป็นอย่างที่ปรากฏหน้าจอนี้นะครับ เบนซิน91ลิตรละ44บาท85สตางค์แก๊สโซฮอล95 38บาท93สตางค์โซฮอล91 36บาท48สตางค์ E20 33บาท48สตางค์และ E85 22บาท28สตางค์ต่อลิตรนะครับส่วนดีเซลก็ยังเท่าเดิมอยู่
คลิปส่งท้ายในวันนี้มาดูรถที่ถือว่าโชคดีมากๆคันหนึ่งนะครับซึ่งจอดเอาไว้อยู่ใกล้กับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งนะครับแล้วพอรถคันนี้ออกไปได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับดูนะฮะ
ครับ
รถคันนั้นแหละฮะ อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ ฝนตกใช่ไหม มันมีลมอ่ะมันมีลมอยู่
ออกไปปุ้มโอ้โห
ตุ้มนี่ฮะ
ออกไปปุ๊บต้นไม้ล้มทันที
พอดีเลย
ใช่
โอ้โห
ฟาดไปตรงตำแหน่งที่รถคันนั้นจอดอยู่เลยนะฮะนี่ฮะพอออกไปปุ๊บ แหมต้นไม้เหมือนรอเลยมันจะไม่ไหวอยู่แล้วมันจะล้มอยู่แล้วแต่รถเขาจอดอยู่อย่าเพิ่งไปทำอะไรเขามันพอรถออกปุ๊บมันล้มเลย
ใช่
โอ้โห
เหมือนมีชีวิตจริงๆเนี่ยเห็นไหม
นี่เห็นไหมคนขับกำลังขึ้นแล้วคนนั่งกำลังขึ้นแล้ว
โอ้โหถ้าล้มไปตอนที่เขายืนอยู่นั่นน่ะฟาดหัวเลยนะ
ใช่
เนี่ยพอออกไปนะฮะ ไม่ถึงนาทีนะฮะ
ใช่โชคดีมากเลย
โอ้โห
นี่ยิ่งกว่าถูกหวยอีกนะเนี่ย
ใช่ เอาละฮะเราลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันที่นี่นะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ